สวัสดีค่ะ น้องวันใหม่ก็กำลังดูกางเกงในแม่ซื้อมาให้นะคะ
โอ้ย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 
เอา
อะไรเนี่ย
ทำไมตัวใหญ่จัง
เอาไปเลยพี่ติ๋ว เอาเลย
อะไรเนี่ยของใครเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเนี่ย
เอาไปสองอันให้พี่เบียร์กับพี่ติ๋วใส่ด้วย
ไม่ใช่ของแม่เหรอเนี่ย น่าจะของพ่อไหมเอาเก็บไว้ให้พ่อดีกว่า
นี่มันมีสองอัน
ไหนมันมีกี่ตัวเนี่ยแม่ซื้อมา
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
แม่ซื้อมาผิดหรือเปล่าเนี่ย แม่น่าจะลืมไหมเนี่ย
พี่ติ๋วเอาให้พี่เบียร์ใส่ด้วยเลย
เดี๋ยวไม่ใส่
เพราะพี่เบียร์ชอบใส่สีฟ้า หนูเห็นเนี่ยหนูก็แอบมองพี่เบียร์เนี่ยใส่กางเกงในสีฟ้าตลอดเลยเอาอันนี้ดีกว่าไหม
มันเวทไม่ใช่ใส่กางเกงในสีฟ้าอันนั้นของใครอันนั้นน่ะ อันนั้นก็ไม่ใช่ของแม่หรอนั่นน่ะ
ไม่เอาตัวเล็ก
ลองใส่ดูนั่นแหละลองใส่ดูแม่น่ะ มันไม่ใช่ของหนูหรอกพี่ว่าน่ะ
ลองใส่ดู หนูว่าลองใส่ดู
หนูเก็บไว้ก่อนไหมอ่ะรอถามแม่ดูไหมอ่ะ
พอดี
พอดีอะไรนะมันหลวมอยู่นะ
หรือว่า ไม่ดีวะ
ไหนไหนเอาของหนูจริงๆนะมันเป็นตัวนั้นแหละของหนูจริงๆนะ ตัวนั้นกับตัวสีส้ม
ตัวนี้กางเกงใน
ระวังมันดีแต่ตา
อร่อยอ่ะ อุ้ยไปต่อมันจี
สงสัยแม่ซื้อมาเผื่อพ่อมั้งเนี่ย
เมื่อกี้มันกระเด็น
แม่ลืมมั้งเนี่ย
เมื่อกี้อันนี้มันกระเด็น ลูกบอกโล
ตอนนี้เราก็กำลังหาเสื้อผ้ากันอยู่นะคะ <laughs> บ้านก็รกๆ
เมื่อกี้กางเกงในใหญ่มากเอาให้พี่เบียร์เลยนะพี่เบียร์ชอบใส่สีฟ้า ไม่เอาไม่เอา อันนี้เกี่ยว
ไหนล่ะชุดนอนหนูนะหาเจอหรือยังเนี่ย
อันนี้ เกี่ยวอะไรกับเขาไหม
เสื้อนอนเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวนั่นแหละ
หนูแย่งใคร
ไม่งั้นก็ไม่ต้องใส่แขนยาวก็ได้แล้วก็ไม่เปิดแอร์วันนี้นะมันหนาวถ้ามันหนาวมาก เห็นไหมเดี๋ยวก็มุดลงถังขยะพอดีนะหนูกับถังขยะหาดีๆเร็วๆ
เดี๋ยว
มันจะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ
เอาให้พี่เบียร์ใส่ได้เลยอันนั้นน่ะ พี่เบียร์งอน
หนูก็เอาใส่ถุงไว้เนี่ยอาจจะของพ่อก็ได้อะ
หนูอ่ะมี หนูอ่ะ
แม่อาจจะซื้อให้พ่อก็ได้ไปใส่ถุงไว้ก่อน
นี่หนูอ่ะมีสมุดเอาไปสมุด
หนูน่าเอาไปใส่ถุงไว้เดี๋ยวมันจะลืมเดี๋ยวมันจะลืมพรุ่งนี้นะไม่ใส่ถุงไว้นั่นน่ะไว้
พี่แหม่มนะแม่แหม่ม
หนูหาเสื้อผ้าได้หรือยังเนี่ยจะเอาชุดเสื้อผ้าไปอาบน้ำ
เอากางเกงอันนี้เอากางเกงในอันนี้
หนูว่าไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นเอาแค่ตัวเดียวก็พอ
แค่นี้
ในถุงนะไม่มีอีกหรอกางเกงขาสั้น ไม่มีแล้ว
แล้วใส่เสื้อนี้
ไม่ได้มันหนาว เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ นอนก็ไม่ค่อยจะห่มผ้า <laughs> ห่มไปห่มมาแล้วก็เหลือแต่โตโคโล เสร็จได้ยังเสร็จได้ยังได้หรือยังเนี่ยจะได้ไปอาบน้ำ
หัวฟูไหม
ฟู เอาเสื้อแบบนั้นไปด้วยโอเคค่ะขอบคุณที่ให้การรับชมนะคะ